ว่าไงเข้ามาเลย
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงเอานั่งก่อนนั่งก่อน
ขอคำปรึกษาหน่อยครับพี่
ใจเย็น เออใจเย็นอย่าเพิ่งรีบพูดนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้รีบร้อนไปไหนปะโถไหนมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
ปรึกษาหน่อย ปรึก ปรึกษาเรื่องรถหน่อยครับพี่
เอาได้ดิ
รถ รถกลับมามีอาการสะดุดรอบเร่งไม่ขึ้น
อืม
มีควันดำ
มีควันดำด้วย
ใช่ครับพี่
นี่รถกี่ปีแล้วเนี่ย
โหใช้งานมา ยี่สิบเอ็ด ปีได้แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดปีมึงยังใช้อยู่อีกเหรอ
ใช่พี่ต้องใช้
โอ้โห
ครับ
แล้วเป็นยังไงรถคันนี้นี่มันเคยเอาไปเช็คเอาไปตรวจอะไรที่ไหนมั้งยัง
ใช้มายังไม่ได้ไปเช็คตรวจอะไรเลยครับพี่ไม่ได้ไปเช็คครับ
ยังเลย ก็คือเดิมๆปกติไม่ได้แต่งไม่ได้โม
ใช่ครับพี่
อ่าแล้วจะมาปรึกษาอะไรอ่ะ
อย่างนี้ผมต้องเอาเข้าไปให้อู่ทำเลยไหมครับพี่
โอ้ก็คือจะเอาไปเข้าอู่เลยไหม
ครับพี่
อย่าเพิ่งเอารถเข้าอู่ใจเย็นๆก่อนบังเอิญวันนี้พี่เนี่ยได้ผลิตภัณฑ์ใหม่มาตัวหนึ่งนี่เลยฮะ
ครับพี่
M-Max อ่าเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากจะให้ลองตัวนี้ดูก่อน
ครับ ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรได้บ้างครับพี่
อืมมาถูกทางเลยน้อง M-Max ตัวนี้เป็นเกรด พี อี เอ นะหรือเขาเรียกกันว่า Polyethylene อ่ามันช่วยทำอะไรได้มั่งอันดับแรกเลยช่วยขจัดคราบเขม่าคราบสกปรกที่มันมาเกาะอยู่ที่หัวฉีดของเราเนี่ยนะฮะทำให้หัวฉีดเนี่ยมันตันได้เพราะว่ารถเราเนี่ยมันใช้เวลาโอ้โหอยู่กันมาตั้งยี่สิบเอ็ดปีไม่เคยทำอะไรกับมันเลยมันมีสิทธิ์นะฮะที่จะถูกคราบเขม่าเนี่ยมันเกาะที่หัวฉีดอยู่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถขจัดคราบคาร์บอนที่เกิดภายในเครื่องยนต์ได้ไม่ว่าจะเป็นวาล์ว ไอ ดี หรือส่วนอื่นๆที่น้ำมันเชื้อเพลิงมันลงไปได้นะว่าง่ายๆ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยทนความร้อนได้สูงกว่าเกรดทั่วไปและใครนะกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่เนี่ยน้ำยาล้างหัวฉีด M-Max เนี่ยมันแก้ปัญหาเบื้องต้นได้เลย
แล้วอย่างนี้รถผมมีปัญหาควันดำมันช่วยแก้ได้ไหมครับ
แต่จริงๆจะต้องบอกก่อนว่ามันมีสองสาเหตุถ้าเกิดว่าเขม่านะที่มันไปจับหัวฉีดเนี่ยที่มันปัญหาควันดำที่เกิดจากหัวฉีดสกปรกเนี่ยมันช่วยได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่า remap มาซิ่งมาจูนปรับแต่งมาอันนี้บอกตรงๆว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรหรืออาจจะแบบช่วยจริงแต่อาจจะเห็นผลไม่ชัดเจนโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าใช้ได้ทั้งรถใหม่รถเก่าได้หมดเลยเพราะว่ามันไม่มีอันตรายใดๆมันเป็นผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิง มันไม่ใช่พวกสารอะไรที่ต้องใส่ไปในเครื่องยนต์อะไรแบบนั้นไม่ใช่ตัวนี้ผสมในเชื้อเพลิงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจุดระเบิดเผาไหม้แล้วมันระเหยออกไปหมดปลอดภัยแน่นอนครับอะไรที่ไม่ได้ใส่ไปในเครื่องยนต์เนี่ยรับประกันได้นะแล้วบริษัทเขารับประกันอยู่แล้วด้วยอ่า
แล้วอย่างนี้ใช้งานยังไงครับพี่
โอ้โหจริงๆแล้วมันใช้งานได้โคตรจะง่ายเลยลุงนะ
ครับ
คืออย่างนี้ ไอตัวเนี่ย M-Max เนี่ยหนึ่งมิลลิลิตรนะต่อน้ำมันหนึ่งลิตรหนึ่งฝาเนี่ยเท่ากับสี่มิลลิลิตรเวลาเติมน้ำมันเข้าไปก็คำนวณดูว่าเราเติมไปกี่ลิตรแล้วนะแล้วก็เอาน้ำยาล้างหัวฉีด M-Max เนี่ยนะเติมใส่ลงไปได้เลยน้องเลย และอย่างมีทั้งของเบนซินดีเซลเนี่ยใช้ด้วยกันได้หมดเลยไม่มีปัญหาและถ้าเกิดว่าอย่างที่ย้ำไปเมื่อกี้ไม่ต้องกลัวว่าพังถ้าพังเนี่ยนะนี่ทางแบรนด์เนี่ยนะเขารับประกันและจ่ายค่าซ่อมรถให้อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วอย่างนี้ต้องเติมบ่อยไหมครับ
เติมไปที่ตามเราต้องการเลยอยากเติมเท่าไหร่ก็เติมเข้าไปมันไม่มีผลร้ายต่อเครื่องยนต์จะบอกให้นะหัวฉีดสะอาดแล้วอัตราเร่งดีกว่าเดิมเลยนะไม่เชื่อไปลองดูเฮ้ยนี่ของจริงไม่ได้โม้เอาเอาไป
ผมครับ
เออ ขอบคุณด้วยยังไงกตัญญูน่าดูเลย โอ้โห แม่ สำหรับเพื่อนๆทางบ้านครับนี่เลยฮะ M-Max ตัวนี้ถ้าอยากได้อยากเอาไปลองใช้สั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางเลย